สวัสดีค่ะอยู่กับแม่จังในรายการ AYA Channel วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเพลงนะ แบบไม่ใช้แอปพลิเคชันทั้งหลายนะ ก็เริ่มกันเลย กดไปที่ YouTube นะ แล้วก็เขียนชื่อ เพลงที่อยากโหลด แล้วก็กด ที่ชื่อเพลงเลยนะ กดไปเลย มันไม่มีเสียงหรอก คิแล้วก็คัดลอดลิงก์นะคะ คัดลอด แล้วก็เข้าไปที่ YouTube Google นะคะเขาจะผิด เร็วสิคุณ อาจจะว่า โอเค อัดอยู่ เขียนว่า โหลดคลิป YouTube นะคะ แล้วกดไปที่อันนี้ เน็ตบ้านกากนะคะ ทำใจ ทำใจ แล้วก็วาง เลยนะ ทำอะไรเนี่ย กดไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ ก็เลือกความคมชัด ก็โหลด ก็กดอันนี้ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็รอโหลด ก็ไปกดอันสีเหลือง กดตรงนี้ กดดาวน์โหลดเลย อ่ะ ค้าง อ๋อ มันเต็มอ่ะ ที่จริงนะคะ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกที มันก็จะขึ้นด้านบนนี้ และหลังจากนั้นเราก็ลองมาโหลดเสร็จนะคะ ทีนี้มันจะขึ้นมาอยู่ในเพลงเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้โหลดไว้ ขอบคุณค่ะ